ขณะที่ในส่วนของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เมื่อวานนี้ไปปาฐกถาในเวทีวันต่อต้านคอร์รัปชันตอนหนึ่งบอกนะครับว่าเราอย่าแก้ปัญหาอย่างหนึ่งไปสู่ปัญหาหนึ่งไม่อย่างนั้นจะอยู่อย่างนี้ไปไม่ได้ ค่อยๆลดบรรเทาไปเรื่อยๆแล้วมันจะดีด้วยความร่วมมือร่วมใจของเราทุกคนแล้วกลับสู่ประชาธิปไตยไม่ขัดแย้ง ตอนหนึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกบนเวทีเนี่ยนะครับว่าไม่ได้มีการสั่งเรื่องรัฐธรรมนูญเพราะว่าสปช.หรือสนช.เนี่ยสั่งไม่ได้นะฮะฟังเสียงดูครับ
จริงๆเสนอไม่มากกว่านี้อีกนะ วันนี้เสนอไป390กว่ามาตราแล้วไอ้390มาตรานี่ถ้ามีรัฐบาลเลือกตั้งไม่มีออกได้เชื่อผมดิเพราะไอ้พวกนี้ไม่เคยออก แล้วได้เอามาแค่หลายอย่างออกมันกองอยู่นั่นไม่ออกหรอกครับเพราะมันมีส่วนได้ส่วนเสียหมดอ่ะวันนี้ผมไม่มีออกหมดอ่ะ นอกจากออกวันนี้ยากแล้วนะโน่นไปสช.ก็3 วาระตามปกติ3 วาระมากกว่ารัฐบาลปกติเลยสภาสช.จะไปคิดผมสั่งได้นะจะไปสั่งได้ไงคน เขาจะมากลัวผมเรื่องอะไรนะ ผมตั้งให้เขามาด้วยความผมเชื่อมั่นในเขาอะ ทั้งสตช.สปช.อะใช่ไหมตั้งเขามาให้ทำงาน ไม่ตั้งมาเป็นพวกผม ถ้าก็ไม่เห็นชอบอะไรก็กฎหมายก็ออกไม่ได้จะแก้ก็แก้มานะนั่นแหละต้องสร้างการรู้แบบนั้นอย่าไป ดิสเครดิตว่าคนโน้นคนนี้เป็นอย่างนี้เกินเวลายังไงข้างหลังขยับ หมดเวลาแล้วสิเนี่ย ใช่ไหมก็เรียกผมมาก็ต้องพูดแหละ จะได้คนหลังจะได้ไม่เชิญ แต่อยากมาเจอ